ไทโขงมื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำโขง มื้อนี้ครับน้ำโขงที่พี่น้องเห็นอยู่หั่นพูน เห็นสีขาวเป็นทางเวียงจันทน์ครับ บ้านหนองดาหนองดาเวียงจันทน์สีไข่เกาเลี้ยว ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เห็นเป็นปลาอยู่นี่คือดอนซิงสู้เลยครับ ดอนซิงสู้ อยู่ตรงข้ามกับบ้านหมอตรงข้ามกับดอนป่าเปือยบ้านหมอครับ นี่คือตื่นเช้ากันมาทำมาหากินครับ ยามมื้อเช้าแปดโมงกว่าๆเช้ามื้อนี้ นก ออกจากห้างหาเหยื่อคน ออกจากบ้านหาปูหาปลา นี่คือไหลมองครับอาชีพไหลมองพี่น้องไหลมองเอาปลา เอาปลาบึกเอาปลา แค เอาปลาเพี้ย เอาปลาน้ำโขงครับอาชีพไหลมองครับ อยู่นาดอนซิงสู้ครับ นี่เหือหางยาวพร้อมไหลมองไปพร้อมตอนไหลเพิ่นบ่ติดเครื่องเหือเด้อพี่น้องไอ้ไปผู้เดียว ไหลมองครับไหลมองเอาโศกหมานโศกหมาน